ก็ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็น คลิปแก้ไขนะครับในการ ทำตัวเหวี่ยง สำหรับไอ้ลูกยางตัวนี้ใหม่นะครับทำทำตัวเหวี่ยงใหม่เนาะ ตอนแรกนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมใช้เป็นลวดนะครับ แต่ผมไปเห็นร่มเก่านะครับ ก็คือร่มเก่ามันจะเป็น ตัวเนี้ยมันจะเป็นแกนร่มนะครับ ที่ที่มันพาดพาดยาวมา มันจะเป็น ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จะมี อีกอีกตัวหนึ่งที่ต้องที่ต้องใช้ก็คือตัวนี้ อันสั้นๆนะครับ อันสั้นๆ มันจะเป็นอ่ามันจะมีรูสองฝั่ง นะครับ มันจะเป็นตัวค้ำตัวค้ำร่มนะครับ ที่อยู่ด้านล่างสุดเนาะ มันจะมีรูสองอันนะครับ เราก็เลือกอ่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ที่ที่เราคิดว่ามันตรงนะครับ เอาเอาเลือกอันใดอันหนึ่ง ขั้นตอนเนี่ยก็จะมี ตรงแกนมอเตอร์เนี่ย ตอนแรกผมใช้เป็นหัวที่ ต่อ ต่อใบพัดของ ใบพัดเครื่องบินเนาะ ก็คือใบพัดโดรนนะครับ เป็นตัวนี้ ตอนแรกผมใช้ตัวนี้แล้ว มันมันใหญ่เกินไปนะครับ การเหวี่ยงอ่ะมันมันเยอะเกินไป ก็เลยคิดว่าเออต้องต้องใช้เหวี่ยง การเหวี่ยงเนี่ยแค่นิดเดียวไม่ไม่ถึงต้องกลับเยอะมากนะครับ ก็เลย ต่อจาก เอาเอาไปวางบนแกนมอเตอร์เลยนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้ วางแกนมอเตอร์ไปเลยนะครับ ปุ๊บ นะครับ จะเห็นว่าอยู่ อยู่ตรงแกนมอเตอร์เลย แล้วก็ไอ้สีดำๆตัวนี้มันจะเป็นสายยางออกซิเจน ก็คือสายยางซิลิโคนตัวนี้นะครับ ที่ผมมีอยู่เนาะ ผมก็ตัดมา หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ เอา ลวดของ ร่มเนี่ยนะครับ ก็คือลวดตัวอันเล็กๆตัวนี้นะครับ ตัดออกมายาวพอสมควรนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็เอา ท่อ ออกซิเจนเป็นยางซิลิโคนตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปเพื่อที่ให้มันจะอยู่ อยู่ อยู่อยู่กับที่นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ เราก็มาเล็งให้ตัวเนี้ย ตอนแรกเราต้องเอามอเตอร์มาตั้งก่อนนะครับ ตั้งปุ๊บแล้วก็เราก็เล็งให้ ตัว ตัวเหล็กที่เรามาติดกับแกนเนี่ยให้มันตรงที่สุดนะครับ พอมันตรงเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ทำการเอากาวกาวกาวร้อนนะครับ มาหยอดติดให้แน่น นะครับ พอกาวร้อนหยอดติดไปแล้ว กาวร้อนแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอา cable tie มารัดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอา cable tie มารัดอีกทีหนึ่งเนาะ เพื่อความคงทนนะครับ แล้วก็ ฝั่ง ทางไอตัวที่ เป็นตัวปั๊มลมอ่ะ ฝั่งฝั่งทางนี้ก็ปกตินะครับ ก็ยังคงเดิมอยู่ เพียงแต่ เสริมขึ้นมาก็คือใช้เป็นตัว ตัวฝั่งอันนี้แทนเป็นลวดตัวนี้ ลวดตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่ามันมีรูอยู่แล้ว ตรงรูเนี่ย ตรงที่มีรูเนี่ย ตัวนี้เราก็เอามาเสียบเข้ากับ ที่เราต่อออกมาจากมอเตอร์ได้เลย เห็นไหมครับ มันจะพอดีเลยนะครับ ไม่ รูไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป พอดีนะครับ ใส่ได้แล้วฝั่งนี้ก็ ต่อเป็นตัว L นะครับ ก็คือหักหักเป็นรูปตัว L แล้วก็เอามาติดกับ เหล็กฝั่งนี้ แล้วก็ติดกาว ติดกาวเสร็จก็เอา cable tie มารัดอีกทีหนึ่งเพื่อความ แน่นนะครับ แบบนี้เสียงมันจะ เบากว่าไอ้ตอนคลิปคลิปแรกนะครับ คลิปแรกเนี่ยเสียงมันจะดัง แต่ตอนนี้เสียงมันจะเบากว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอ ปิดก่อนเนาะ อันนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มอเตอร์ brushless ใช้ได้ยาวๆนะครับ ปุ๊บ อันนี้พร้อมนะครับ แล้วก็ ปรับตัวนี้เนาะในการทำงานนะครับ ก็ตัวนี้เนาะ อันนี้เป็นหัวทราย เป็นแท่งทรายนะครับ ก็ เห็นไหมครับ เสียงมันจะเงียบกว่าเดิมไปนิดหน่อย นะครับ เสียงมันไม่แบบไม่ตีกันอะนะครับ เสียงมันไม่ตีกันเพราะว่า เราเปลี่ยนตัว ลวดใหม่นะครับ ใช้เป็นลวดของ ล่มไปเลยนะครับ มันมันแข็งกว่า มันแข็งกว่าลวด ที่เราเอาไปรัดอะไรต่างๆนะครับ มันไอ้ตรง ลวดล่มเนี่ยมันดีกว่า เนาะ ก็ถือว่าลมก็ออกดีนะครับ ปกติดี ที่จริงอ่ะเอาเอาลมประมาณนี้ก็ได้แล้วถ้าไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ถ้าเอาไว้นอกห้องอ่ะสบายเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะเอาไปไว้นอกห้องดู ผมว่าจะปรับลมออยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเสียงที่เป็นแบบ เสียงแหลมๆก็ปกติของ ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้เสียงมันจะออกประมาณนี้นะครับ ก็ ปิดก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ brushless แล้วก็อีกอย่างมันเป็นมอเตอร์ของ เครื่องบินโดรน นะครับ มันก็เลยเสียงมันก็เลยออกแบบนี้นะครับ อุปกรณ์อะไร มีเปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ รวมถึงลูกยางของตัวปั๊มลมตัวนี้ด้วยมีเปลี่ยนหมดนะครับ มีขายด้วยนะครับ เราก็ดูรุ่น เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นปั๊มลมของเมจิกนะครับ ก็รุ่น แปดแปดศูนย์ศูนย์ ก็ ถ้าลูกยางขาดก็ไปไป search หา รุ่นนี้ได้เลย แล้วก็มันจะมีอะไรขายอยู่นะครับ ส่วนอีกหัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าใช้ได้หัวเดียวนะครับ เพราะว่า ใส่ มอเตอร์ฝั่งอีกฝั่งไปละนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเลยใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ได้สองตัวเออจะจะดีมากนะครับ แต่มันทำแบบเหวี่ยงเนี่ยมันทำยากเนาะ กว่ามันจะทำเหวี่ยงได้นะครับ ต้อง ต้องนั่งทำอีกนานอยู่ ถ้าจะทำเหวี่ยงจริงๆนะครับ แต่มันจะยึด มอเตอร์ฝั่งเดียวต้องทำให้มันยึดอยู่ตรงกลางให้ได้ นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นคลิปแก้ไขนะครับ แก้ไขในการทำตัว ตัวเหวี่ยงสำหรับลูกยางนะครับ ทำตัวเหวี่ยงใหม่ นะครับ ก็ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ